วันนี้ได้พระพิจิตรมา1เม็ดนะครับแต่ว่าเม็ดข้าวเม่าที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยองค์เนี้ย เขาเรียกว่าพิมพ์ พระพิจิตรหน้าวังกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิจิตรนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยม มากๆนี่สวยไหมสวยไหม อาจจะไม่สวยแบบคลิปเหมือนกุอื่นเขาแต่ว่ากุนี้อย่างนี้สภาพนี้เขาบอกว่าอย่างนี้แหละสวยแล้ว สวยแล้วดูง่ายเขาเป็นพระที่แก่ดีบุกอะ พอเป็นพระที่แก่ดีบุก อาจจะเป็นกุต่ำอยู่ใต้เจดีย์ ถูกความชื้นความร้อนความชื้นความร้อนก็ เกิดการปิระเบิดใช่ไหมอยู่ข้างในมันจะมีไข ดูง่ายครับพวกนี้เอาไว้ใช้พุทธคุณโอ้โหสุดยอดฮะ เขาเรียกว่าเล็กดีฤทธิ์โต <laughs> พูดผิดพูดถูกเนาะเล็กดีฤทธิ์โตพระพิจิตรหน้าวังนะครับ เราจะมาเสิร์ชหาข้อมูลกันสักแป๊บหนึ่ง อันนี้เอาไว้ใช้พุทธคุณนะเอาไว้ใช้พุทธคุณ พระถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะว่าของเขาที่มาตรฐานเขาก็ไม่ได้ว่าสวยนะ นี่อันนี้ของ เขา ก็ไม่ได้สวยเกินกันเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าพระกุนี้จะแก่ดีบุก ถ้าผิวแบบเรียบๆตึงๆแน่นๆนี่กุนี้ถือจัดว่า ไม่น่าส่องอะไม่น่าส่องไม่น่าจับ เนี่ยถ้าผิวเรียบๆตึงๆอย่างเงี้ยก็ ดูยากเขาเรียกว่าดูยากนี่มันต้องอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าสวยแชมป์เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าสวยเลยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้แล้วแจมเลยแจม นี่ อย่างนี้ก็ใช้ได้น่ารักน่ารักเนื้อมันจะฟูๆอ่ะดูสิ เนื้อจะฟูเนื้อมันจะไม่แน่นไม่หนึบนะ พระแก่ดีบุกอ่ะมาดูที่เขา อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 9,000 บาท พระพวกนี้ถ้าเขาเปิดกันอยู่ก็เปิดกันอยู่ประมาณ 14,000 15,000 อันนี้เขาประมูลก็จบกันไป จบหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ 9,000 เนาะ เล็กดีฤทธิ์ดังเล็กดีฤทธิ์ดังรถโตอะไรมันเขาไม่รู้ พระพิจิตรหน้าวังครับสภาพนางงามโอ้อย่างนี้เขาเรียกว่านางงามแล้วเนาะสมบูรณ์ไม่มีหักดูง่ายสุดๆครับ ดูง่ายสุดๆพระพิจิตร ถ้าผิวตึงๆนี่วางก่อนนะวางก่อนถ้าอย่างเงี้ยโอ้ห้อยแล้วพุทธคุณอุ่นใจ อุ่นใจครับมาเทียบเทียบกับของเรา ก็ไม่ได้ห่างกันนะครับไม่ได้ห่างกัน ก็ถือว่าสวยอยู่ ก็ถือว่าสวยอยู่สวยในที่นี้ก็คือสวยดูง่าย สวยแท้ สวยนิยมนี่ พระพิจิตรหน้าวัง อันนี้ผม เปิดไว้ที่ 2,000 บาทครับ เปิดไว้ที่ 2,000 บาทครับ ถ้าหายากนะ ไม่ได้หาง่ายนะพิมพ์เนี้ย แต่ละกุเนื้อมันจะไม่เหมือนกันเราต้องจำไง เราต้องจำเนื้อนี้เนื้อเขาจะฟูๆ แก่ดิบุกดิบุก มีไขอยู่ในเนื้อนี่เอาไปใส่กรอบเสร็จหลับเอาใช้พุทธคุณใช้พุทธคุณ 2,000 บาทครับพิจิตรตัวจริง วัดมหาธาตุ หน้าวังหน้าวัง มาคราวนี้ก็มาดูองค์อื่นกัน สมเด็จป๊อกเด้งสมเด็จป๊อกเด้งของหลวงพ่อพินะก็ดีทางทำมาค้าขายแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ด้านการพนันอันนี้ก็ลงสีแดงนะ มีสีเหลืองสีแดงสีอะไรไม่รู้สีฝุ่น หลายๆสี ดูเนื้อเขานี่เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแร่เป็นเนื้อแร่จะมีแร่ผุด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  นี่ไอ อะไรนะสังฆจายอุดมสมบูรณ์สมเด็จบางคนเรียกว่าสมเด็จนาชาลติแต่เป็นสมเด็จที่เขาเรียกกันว่าสมเด็จ ป๊อกเด้งในขอบเขาจะปิ้นเพราะมีสองหน้า ขอบข้างเขาจะปิ้นปิ้นปิ้น ปิ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันนี้ก็เห็นเขาเล่นกันอยู่ 2-3 พันนะ เล่นกันอยู่ 2-3 พันนะ นี่ สวยสวย สีแดงไม่ค่อยเจอดูขอบดูง่ายเลย ขอบดูง่ายอ่ะดูง่ายดีน่ารักดี เอาใครอยากได้เอาไปใช้เอา 1,600 บาทครับ 1,600 บาทครับ สมเด็จป๊อกเด้งไอ้ตรงเนี้ยเขาจะมีสองสามพิมพ์นะไอ้ตรงตัวสมเด็จเนี่ยพิมพ์แบบเส้นหนาๆใหญ่ๆรวมล่ำๆก็มี อันนี้เส้นเล็กรัดตัว คือมันมีไม่ใช่มีพิมพ์เดียวอะมีหลายๆพิมพ์ เรามาดูอันนี้กัน พระระฆังหลังค้อนครับอันนี้จะเป็นยุคไหนเนี่ยแต่ส่วนตัวผมตีเข้าแค่ยุค2470เนี่ย ตีให้ถูกสุดไว้ <laughs> ตีให้ถูกสุดไว้มันมียุคต้น24245กว่ายุคนั้นมันจะสับเป็นรางแต่อันนี้เขาตะไบข้างด้วย ตะไบข้างด้วยอันเนี้ย มียุค245กว่าแล้วก็มี246กว่าแล้วก็มี247กว่านี่เป็นพระมหาเม่า247กว่า ที่จังหวัดพิจิตรนะ ที่จังหวัดพิจิตรสร้าง มาส่องดูเนื้อหาความเก่าดีกว่าครับ เก่าแน่ๆยุคไหนก็เก่าฮะ ก็เก่าดูสิดูเนื้อหาสิ โอ้ยดูข้างในสิผิวไฟอ่ะ ผิวไฟแบบแน่นๆเลยผิววันหน้าออกเขียว เขียว นี่รอยตะไบหยาบๆรอยตะไบหยาบๆนี่ตะไบเงี้ยตะไบเก่าอ่ะเนี่ยเห็นไหมตะไบมันจะหยาบๆแทงตรงๆ ตรงๆอันนี้แทงเฉียงแทงเฉียงฉิกมาเงี้ย แทงไปทางเดียวกันนะเนี่ยตะไบ ตะไบแท้ดูง่ายแท้ดูง่าย การมีหลุมลงหลุมแร่มีขี้เบ้าเนี่ยธรรมชาติของพระ วรรณะออกเหลืองเขียว เหลืองอมเขียว ตีเป็นแค่ ของมหาเม่าพอ ของมหาเม่า2477 70 2470เดี๋ยวจะเซิร์ช พิมพ์ให้ดู นี่ระฆังหลังค้อนของ มหาเม่า วัดแหลมยางนะวัดแหลมยาง ผมว่าพิมพ์เขานี่ใช่เลยนะใช่ของวัดแหลมยางเลย2470ดูความเก่าในถึงยุคเลยอ่ะถึงยุคเลยดูพิมพ์ทรงเขา มันมีหลายๆพิมพ์นะผมดูแต่ว่าพิมพ์เนี้ยมีเนี่ยนี่ก็ใช่ในพิมพ์เดียวกัน เนี่ยพิมพ์เดียวกันของมหาเม่าครับเขาจะมีเส้นคอพิมพ์เนี้ย แล้วเสียนเขาจะเด้งๆอ่ะเสียนพระท่านจะเด้งๆ ระฆังหลังค้อนมหาเม่า ระฆังหลังค้อนมหาเม่าวัดแหลมยางจังหวัดพิจิตรครับอันนี้เขาขายอยู่ที่ 2,500 บาทเนาะ 2,500 บาทไม่ถูกหรอกครับเขาเล่นกันแพงบอกถ้าช่วงเศรษฐกิจดีๆก็เหยียบหมื่นเหมือนกันนะอันนี้ผมเอา 1,500 บาทครับ 1,500 บาทเก่ากึกเลย เก่ากึกเลยมาส่องให้ดูอีกสักหนึ่งรอบเนาะ แต่คลิปจะยาวเกินไปเอาแค่นี้ก่อนนะคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะลงคลิปต่อไป เก่าเก่าดูตรงไหนก็เก่า <laughs> ดูตรงไหนก็เก่าครับยุคเดียวกับไอ้หลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาด้วยนะ ยุคเดียวกับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาด้วยแหละ สนใจตรงไหนก็ทักมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นบ้านเขียวไว้ให้